สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Union Union แปลได้หลายความหมาย อย่างหนึ่งก็คือว่าการรวมกัน คล้ายๆกับว่าเราเอาหัวใจของเราสองดวงมารวมกันนะครับ Union มันต่างจาก Structure ยังไง Union มันก็คล้ายๆ Structure นะครับ ก่อนอื่นเรามาสร้าง Structure กันก่อน สมมติว่า Structure ตัวนี้ผมจะให้มีตัวเลขอยู่ สอง ตัวก็คือค่า int กับค่า double นะครับ ตรงนี้ยังไม่มี scenario อะไรสักอย่างเลยนะ ก็แค่ไอเป็น structure ง่ายๆ ก็จะมี int x ใช่ไหมแล้วก็ double y แบบนี้นะครับ แล้วใน structure ตรงเนี้ยผมก็จะมีโอ้โทษทีลืม name มันไป สมมติว่าตรงนี้เป็น item แบบนี้นะครับ แล้วก็ item ตรงเนี้ยผมก็จะมีอ่า object ของมันอันนึง ไม่ใช่ object ก็คือ variable ของมันอันนึงก็คือว่า number แบบนี้นะครับ number ตรงนี้ ผมจะให้ number ตอนนี้ผมจะตั้งค่า number x กับ number y นะครับ เราก็ใช้ membership operator number x เท่ากับในเมื่อมันเป็น int ก็ให้ประมาณสัก ห้า ก็พอ แล้วก็ number y ก็เท่ากับสมมติว่าเป็น สามจุดเก้าเก้า แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะปริ้นออกมาว่า number x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ปริ้นออกมาว่า number y นี่นะครับ แค่นี้แหละ ถ้าเราลองรันดูเราก็จะได้ ห้า กับ สามจุดเก้าเก้า ถูกไหมครับ เนี่ยตามที่เราคิดไว้ แต่ว่าถ้าเป็น union ล่ะ มันเป็นยังไง union ไม่ยากเลยครับ คุณแค่เปลี่ยนจาก struct เป็น union อืม นี่นะครับ union แค่นี้แหละจบ union ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ แต่ถ้าผมลองรันดูนะครับ มันไม่ขึ้น ห้าจุดกับ สามจุดเก้าเก้า เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม แต่มันขึ้นว่า ห้า หนึ่ง ห้า มันเป็นอะไรไม่รู้ เป็นค่า junk value แบบนี้นะครับเอ่อ structure กับ union มันคล้ายกันทุกอย่าง ก็คือว่ามันมีเอ่อ keyword ตรงนี้ union ก็เป็น keyword union structure ก็เป็น keyword struct แล้วก็มี name แล้วก็มีเอ่อเอ่อตัวข้างในมันก็คือว่าอะไรก็ได้ที่เราใส่ไปข้างในมันเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการสร้าง variable ก็ง่ายๆ ก็เหมือนกับ structure ทุกอย่าง เรียกชื่อมันมาก่อน แล้วก็ตั้ง variable คล้ายๆแบบ int แล้วก็ x แบบนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็การเข้าหาก็ใช้ membership operator หรือที่เรียกว่า dot เนี่ย เข้ากันเหมือนกันทุกอย่าง แต่มันต่างกันที่ว่าไอ้ structure เนี่ย สมมุติว่าเรามี structure int กับ สมมุติว่าเรามี structure int กับ double ใช่ไหมครับ ใน structure ของเราเนี่ย มันก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ int ของเรามีสี่ไบต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้มันก็จะไม่มี ผมจะลบก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วอันนี้ก็คือ int ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ก็จะเป็น double นี่นะครับ int กับ double แต่ว่า structure มันไม่ใช่แบบนี้ เออแต่ว่า union มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของ ภายใน RAM นะครับ ที่ผมพูดถึง เอาก่อนอื่น เรามาดูกันก่อนว่าถ้าสมมุติว่า คุณมีตัวแปร ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ก่อน คือเราเราไม่ต้องการใช้โค้ดตรงนี้ ในตอนนี้นะครับ สมมติว่าผมมี int x เท่ากับ หก แบบนี้นะครับ ถ้าผมอยากรู้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ผมก็แค่พิมพ์ x แบบนี้ใช่ไหม ผมลองรันดู มันก็จะบอกว่า x เท่ากับ หก แต่ถ้าผมอยากรู้ว่าใน x เนี่ย มันเก็บไว้ใน memory ในตรงนั้นอ่ะในในใน memory ตรงนั้นอ่ะ มัน address อะไร ผมก็ต้องใส่ address of operator ก็คือ ampersand นี่นะครับ ถ้าผมกด run ดู มันก็จะขึ้น address ให้เราใช่ไหม สอง สอง f f หนึ่ง c แทนที่มันจะขึ้นค่าของ x ถ้าคุณอยากให้มันขึ้นค่าของ x อีกทีนึง ง่ายๆ คุณก็แค่เรียกชื่อมันตรงๆว่า x แบบนี้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าถ้าคุณถ้าคุณจะใส่ถ้าคุณใส่ address ของมันเนี่ยเอ่อคุณก็จะรู้ว่ามันเก็บไว้ในที่ไหนในส่วนของ RAM ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกลับมาสู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันคืออะไร ก็คือว่าอันนี้อย่างที่บอกไว้แล้วมันคือ structure ถ้าคุณมี int โอเค อันนี้ int occupy สี่ byte แล้วก็ double occupy อยู่แปด byte ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น structure เอ่อถ้าเป็น union ล่ะครับ ถ้าเป็น union มันจะเป็นแบบนี้นะครับเอ่ออันนี้ structure ผมจะเก็บไว้ข้างบนก่อน ตัวนี้เป็น structure แล้วก็ตรงนี้เป็น union นี่นะครับ อันนี้คือคือการเก็บข้อมูลของ union ถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเราจะมี ถ้าคุณมี int กับ double ใช่ไหมครับ มันจะเก็บแค่ แปด มันจะไม่เก็บอยู่ สอง ตัวนะ มันเก็บแค่ตัวเดียว เพราะอะไร เพราะว่า union เนี่ย มัน มันใช้ข้อมูลได้ทีละอัน เห็นไหมครับ ตอนที่เรารันตรงเนี้ย ตอนที่เราเปลี่ยน union ตรงเนี้ย แล้วเราลองรันดูแบบนี้นะครับ ที่ผมรันดูตอนแรก มันตอนแรกมันเก็บค่าไว้ที่ x ก็หมายความว่าตอนแรกมันใช้อยู่อ่าสี่ไบต์ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันใช้อยู่สี่ไบต์แล้วก็พอพอไปพอเราไปตั้งค่าให้ y เสร็จ ดังนั้น x ตรงเนี้ยมันก็จะถูกลบ เห็นไหมครับ x ตรงเนี้ยมันจะถูกลบ แล้วมันก็จะใช้แปดไบต์เต็ม maximum ของมันเลย เพื่อจะใช้ในการตั้งค่า y ดังนั้นพอเราต้องการที่จะ print x ออกมา มันก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย x มันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะว่ามันถูกลบไปแล้วไง มันถูกตั้งค่าไปให้ y แล้วไง ดังนั้นมันจึงแสดง junk value ให้เราดู เห็นไหมครับ มันจึงมันจึงแสดงไอ้ค่าที่ไม่ใช่ที่เราตั้งไว้ แต่ว่ามันแสดงค่า y ถูกก็เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยมันมาใช้ y ซึ่งไม่เหมือนกับ structure นะครับใช่ไหมเพราะว่า structure ไอ้ที่เก็บข้อมูลมันแยกกันนะครับ เหมือนที่เรารันเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเราใช้คำสั่ง structure มันเราก็จะมีอ่า memory อยู่ สอง ที่ก็คือที่หนึ่งเก็บ int แล้วก็อีกที่หนึ่งเก็บ double แบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเรารันมา ถ้าเราเรียก x มันก็จะมาเรียกตรงนี้ ถ้าเราเรียก y ก็คือซึ่งเป็นค่า double มันก็จะมาเรียกตรงนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นไอ้โปรแกรมเนี้ยมันมันก็จะรันถูกต้องทุกอย่างนี่นะครับ ผมจะปิดตรงนี้ก่อน แล้วผมก็จะรันตรงนี้มา มันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ ห้า กับ สามจุดเก้าเก้า ก็ขอพูดซ้ำอีกทีนึงก็คือ union เนี่ย มันจะ U N I O N แบบนี้ครับ union มันจะใช้พื้นที่แค่ที่เดียวนี่นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่า address ของ address ของ x กับ y ใน union เนี่ย มันเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าตรงไปตามทฤษฎีที่เราที่เราพูดไว้ใช่ไหมครับ ดังนั้น address ของ x ก็เริ่มจากตรงนี้ถูกป่ะ ถ้า address ของ y ก็จะเริ่มจากตรงนี้ถูกไหมโอเคนะครับ ผมจะลองผมจะลองอืม print ดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็น union เนี่ย address ของ x กับ y มันจะเท่าไหร่แบบนี้นะครับ ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ซะเพื่อป้องกันการงงนี่นะครับ ดังนั้นผมก็จะปริ้นตรงนี้มาว่าเป็น address ของ number x แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้น endline มันซะ แล้วผมก็จะ print address ของ number y แบบนี้นะครับ ถ้าผมลองรันดูอ่าแป๊บหนึ่งมันบอกว่า number was not declared in this scope อ๋อ เราไม่ได้ตั้ง เราไม่ตั้ง เราต้องมาตั้งตรงนี้ก่อน ว่าเป็น uh, item number แบบนี้ครับ เพราะเมื่อกี้เราไปคอมเมนต์มัน ถ้าผมลองรันดู น่า เห็นไหมครับ คือ address มันจะเหมือนกัน ก็แสดงว่าไอทฤษฎีเนี้ยมันถูกต้อง นี่นะครับ ก็คือว่าใน union เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น int ไม่ว่าจะเป็น double หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าตรงเนี้ยคุณจะมีกี่ตัวก็ตามภายในข้างใน uh, curly braces ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะมี uh, uh, character จะมีจะมี long หรือว่าจะมีอะไรเยอะๆก็ตาม มันจะเก็บพื้นที่ของมันอ่ะ มันก็คือจะเป็นพื้นที่ที่มากที่สุด เห็นไหมครับ รู้ได้ไงว่าพื้นที่มากที่สุด เราก็ปริ้นตรงนี้ออกว่า size of number ถูกไหมครับ ก็คือว่า size of ของ union ตัวนี้มันคืออะไรนี่นะครับ ในที่นี้ไอ้ size max ที่สุดของเราก็คือ double ใช่ไหมครับ double มีแปดไบต์ดังนั้น size of number ก็จะต้องมีแปดไบต์เหมือนกัน ถ้าผมลองรันดู เดี๋ยวผมต้องปิดตรงนี้ก่อน นี่นี่นะครับ รันดู มันก็จะขึ้นแปดปุ๊บเห็นไหมก็ตรงนี้ก็จะเป็น size size ที่ maximum ของ union ซึ่งก็คือ double ซึ่งก็คือแปดนะครับแปดแล้วก็ address ของมันมันเหมือนกันก็คือตรงนี้ปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ ผมพูดซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย เพราะว่าในวิดีโอบอกไว้ว่าไม่ต้องการให้คุณจำไง ผมก็เลยพูดซะให้คุณเบื่อเลย นี่นะครับ โอเค จากนั้นผมจะมาคอมเมนต์ตรงนี้ เราจะไม่ใช้โค้ดตรงนี้ละ แต่ว่าเราจะกลับมาใช้โค้ดของ item ตรงนี้นะครับ ดังนั้น address ของ x กับ y มันจะต้องไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับ เพราะว่า address ตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ ซึ่งมันไม่ใช่ที่ที่เดียวกันไง นี่ครับ เหมือนกับผมกับคู่แท้ไม่รู้ไปอยู่ไหน <laughs> เอาล่ะ จากนั้นพอพอผม print อ่าตอนแรกผมจะ print address ของ x ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยก็แค่ก๊อปตัวนี้มา ก๊อปตัวนี้มาเนี่ยครับ copy แล้วก็วางตัวนี้เห็นไหมก็จะเป็น number ของ x แล้วก็ address ของ number x แล้วก็ address ของ number y ตรงนี้นะครับ end line มันซะ ลอง run ดูเอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมมันทำไมมัน address เหมือนกันล่ะ อ๋อ มันเป็น address เหมือนกันก็เพราะว่าเราลืมเปลี่ยนจาก union เป็น structure นี่นะครับแล้วตรงนี้เราเป็น union ใช่ไหมแล้วตรงนี้เราคิดว่าเป็น structure แล้วผมลืมเปลี่ยนตรงนี้ครับ เอาล่ะ R U C T U R นี่นะครับ struct ดังนั้นถ้าเป็น struct ตรงเนี้ยมันก็จะ run address ตรงเนี้ยมันจะอ่าไม่เหมือนกันนะครับ ลองมา run ดูน่าเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น สิบ แล้วอันนี้แปดก็คือว่าตัวนี้เป็น address ของ int นี่นะครับ address ของ int ก็คือเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็เรารู้ว่า double เนี่ยมัน occupy แปด byte แสดงว่ามันต้องขออีก แปด byte ใน advance ก็เป็น สิบแปดนี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าเอ่อบางที system ของคุณอาจจะไม่ใช่ตัวเลขคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ บางทีมันอาจจะขอขอ address ให้ y ก่อนจากนั้นขอ address ให้ x ดังนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่า สอง ตัวนี้มันจะห่างกันแค่ สี่ นะครับ เอาครับสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บ ยังไม่ได้พูดวิธีการใช้งานนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ย เราเราอาจจะเราอาจจะไม่จะจำไม่คือไม่ไม่ master เท่าไหร่นะครับ เราจะต้องมีตัวอย่างเลย ดังนั้นเอาวิดีโอหน้าผมจะลองมาทำตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้ Union ให้ดูนะครับว่า Union ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วแล้วเราสมควรจะใช้ยังไงนะครับ ในเมื่ออ่า structure มันใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็มีความเสถียรภาพมากกว่า แล้วทำไมต้องใช้ Union ด้วย แล้วสำหรับคำตอบคำถามนี้ก็เจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ